พี่ลืมนอกจากลืมเนื้อแล้วลืมอะไรอีกไหมฮะ
อ๋ออย่างเช่นวันนี้เขานัดกัน 10:30 นไม่รู้ไปเอามาจากไหนว่าเขานัดกันเที่ยงครึ่ง
พี่ไม่จดเหรอ
ไม่จดคิดว่าตัวเองจำแม่น
เคยเจอปัญหาอะไรไหมที่แบบเฮ้ยไม่อยากทำแล้ว
ภาพคนดูเขาชินกับสาวๆแบบหนึ่งเราไม่สามารถโตตามความเป็นจริงได้ไง
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
ไตรลาจีน่า
สวัสดีค่ะพบกับรายการเมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิมนะคะรายการที่จะพาไปเมาส์กับเรื่องที่ใครไม่รู้แต่แม่รู้นะคะวันนี้จะพามาพบกับ Girl Group กรุ๊ปแรกของประเทศไทยนะคะในยุค 80 ค่ะคิดถึงมากมายสาวสาวสาวค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ปุ้มพี่แอมพี่แหม่มนะคะ
สะอึกหลายรอบมากเลยรอบแรกก็เมา
ตั้งแต่เมาแล้วเนี่ย
นึกว่าแม่มา
เมามาอันนั้นเป็นไอคอนเราแม่เมานะคะ คือมันเหมือนแบบเรื่องของพวกพี่เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองในความรู้สึกของหนูเป็นรายการที่ดิฉันจะได้พูดคำว่า หนูอ่ะ
ยินดีด้วย
ได้พูดคำว่าหนูเป็น Girl Group กรุ๊ปหนึ่งที่ดังที่สุดแล้วก็เป็น Girl Group ที่
โห
go inter กรุ๊ปแรกของประเทศไทยเราเลย
ไม่รู้จะเรียก go inter หรือเปล่าแต่ว่าไปแล้วก็กลับนะ
เอาทุกคนก็ไปแล้วก็กลับ พี่ทุกครั้งทุกวันนี้ที่หนูร้องเพลงเนี่ยรักไม่ใช่ดวงดาวเนี่ยหนูนึกในใจว่าพวกพี่ตั้งชื่อวงตัวเองเหรอไม่คิดถึงตอนนี้เลยนะ
ฉันไม่ได้ตั้งไว้
สาวสาวสาวทำไมถึงชื่อนี้
เป็นทางบริษัทเป็นคนตั้งชื่อให้
พี่ระยะเหรอ
คุณระยะคุณระยะ
ใช่ แกก็ให้มาตัวเลือกมาหลายๆชื่อนู่นนี่หนึ่งในนั้นก็จะมีสามใบเถาเอาไหมแต่พอดีว่าตอนนั้นน่ะปีนั้นน่ะมีหนังเรื่องสามใบเถามาตัดหน้าเราซะก่อน
สามใบเถา
คิดว่าคุณระยะคงประมาณนึกถึงแบบ girl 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 อะไรแบบเนี้ยคือตอนนั้นเนี่ยผู้ใหญ่คุยกันหมดเลยว่าเขาจะทำอะไรไงพวกเราก็ไม่รู้แหละรู้แต่ว่ามันเป็นความแบบเหมือนกับเฮ้ยปิดเทอมแล้ว
สนุก
ปิดเทอมมาเจอกันเจอกันอะไรอ่ะ
ได้เจอกัน แล้วก็เฮ้ยได้ตังค์ด้วยแหละมีค่าขนมอะไรเงี้ยมันเหมือนไม่ได้ทำงานไงแรกๆอ่ะจากนั้นมาพอมันลงตัวหาทางเจอแล้วว่ามันควรจะทำเพลงยังไงมันก็เลยมาโป๊ะกันในตอนชุดประตูใจนั่นแหละที่
เปี้ยงที่ชุดประตูใจ
อันนั้นดังจริง
คือ
ใช่
ไล่มาเลย
ดังจริง
อัลบั้มที่2
ใครก็แล้วแต่ที่ได้ขึ้นคอนเสิร์ตโลกดนตรี
ใช่
มันต้องดังจริง แล้วพี่ไปอีกหลาย ๆ งานหลาย ๆ คอนเสิร์ต มีเรื่องสนุกๆเล่าให้ฟังกันไหมคะว่าคนเวลาเขาคลั่งไคล้ในยุคนั้นนะเป็นยังไงพี่โดนอะไรกันมาบ้าง
คือเวลาเดินห้างจากที่เมื่อก่อนเดินก็ไม่มีใครสนใจ
ค่ะ
ไปเดินไปอุ้ยแอมสาวสาวขอหยิกแก้มหน่อย ตอนนั้นเป็นเด็กไงขอหยิกแก้มขอหยิกแก้มหยิกอีกนิดกูต่อยแล้วนะ <laughs> คือหยิกหยิก
13 14เองน่ารัก
หยิกเงี้ย
ด้วยความที่จากอัลบั้มแรกที่ไม่มีใครสนใจเราเนี่ย แล้วพอมันเป็นอัลบั้ม2มันเหมือนแบบข้ามคืนอะแค่ชั่วข้ามคืนอะค่ะแล้วพอไปออกคอนเสิร์ตอีกมันก็ทุกอย่าง
ค่ะ
ยิ่งดังเข้าไปใหญ่
ก็ถมเข้ามาจนคือเราไม่ทันตั้งตัวว่ามันเราจะไปเจออะไรแบบนี้
อืม
ตกใจกัน
คือจริงๆเราคิดว่าทำอัลบั้มเดียวนะ
ได้เงิน 500 บาทตั้งตัวได้ละพอ
ค่ะ เรื่องเด็ดอีกเรื่องหนึ่งคือใครในนี้ที่โดนแฟนคลับบุกไปถึงบ้าน
เมื่อก่อนนี้มีเวลาสัมภาษณ์ไม่มีนิตยสารวัยรุ่นเล่มไหนที่เราไม่ได้ลง <laughs> ลงมันทุกเล่มพี่ก็จะให้สัมภาษณ์อยู่บ่อยๆว่าอาหารที่ชอบคือผัดกะเพราอะไรเงี้ย
อ่า
ก็มีวันขับรถกลับบ้านพอเรามาถึงหน้าบ้านมันก็โพลเพลแล้วใช่ไหมก็จะมีเงาตะคุ่มตะคุ่มแบบไฟหน้ารถอะไรเงี้ย
ค่ะ
ผู้ชายวัยรุ่นคนหนึ่งกระโดดผางมานะ <laughs> แล้วก็เฮ้ยใครวะในมือถือถุง
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพรา พี่แอมครับพี่แอมครับได้ยินมาว่าพี่แอมชอบผัดกะเพราผมเลยเอามาฝาก
โถน่ารัก
ก็น่ารักอะนะ
เอ็นดูสมัยก่อนเนี่ยมันยังไม่มีการแบบโซเชียล
ยังไม่มี
ไม่มีเลยไม่มีเลย
เลย
ไม่มีโซเชียลไม่มีอะไร
คือถ้าเขาจะติดต่อเราคือจดหมายอย่างเดียว
จดหมาย อย่างเดียว
จดหมายได้วันละประมาณกี่ฉบับ
โอ้โหช่วงท็อปสุดๆได้เป็นลัง
มันมาเป็นมัดอย่างนี้
มัดอย่างเงี้ย
มัดอย่างนี้
อ่านไหม
ไปรษณีย์โยนเข้ามาในบ้าน
อ่าน
สุ่มอ่านไหมคะ
ตอนแรกอ่านตอนหลัง
เยอะเกินไปแล้วไม่ไหว
ไม่อ่านแต่เลือกดูว่าถ้าเป็นแบบไปรษณียบัตรก็อ่านง่ายหน่อย
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นจดหมายเนี่ยจะดูซองจะมีประสบการณ์ว่าพอเปิดออกมาแล้วจะเป็นจดหมายเวียนหรือโซ่
จดหมายลูกโซ่
จดหมายลูกโซ่หรือ
อะไรมันว่าไง
ไม่ ส่งต่อตายภายใน5 วันอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนี้ในไลน์ก็ยังมีอยู่เนาะ
ก็ยังมีก็ยังมี
ยังมี
ยังมี
มึงแช่งกูหรือทำอะไรวะเนี่ย
จริงจริง
แล้วพี่โดนอะไรอีก
พี่ก็มีแบบว่าเขียนมาจากซาอุบ้างอะไรเงี้ย
เดี๋ยว
แล้วก็
สุลต่านหรือเปล่า
บ้าไงคนไทยเขาก็ขึ้นต้นจดหมายว่าเขียนท่ามกลางทะเลทรายอันเวิ้งว้าง
โถพ่อคุณโถ
โอ้โห
ลูก
เขาจะเพ้อเพ้อเนาะเขาจะเพ้อ
มี
แต่ก็เราก็จะ
เพ้อ
ถ้าอย่างเงี้ยเราเห็นลายมือเห็นอะไรเราจะพอเดาออก
กลัวๆอยู่
นิสัยจริงๆของพวกพี่ว่าแต่ละคนมอง character กันยังไง
ขอก่อนเลยคนนี้นะหัวกระไดไม่แห้งที่สุด
เดี๋ยวหยุด
สองคนนี้จะเป็นประเภทแบบว่าเวลาชอบใครอ่ะเราจะวิ่งหนี
ไปแอบกรี๊ด
ไป
แอบ
ไปแอบกรี๊ด
กี้
แต่คนนี้เขาเป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใส friendly
แล้วก็สวัสดีค่ะพี่อะไรเงี้ยมันก็มีไปมา
หัวกระไดไม่แห้ง
มีนิสัยไม่ดีในกลุ่มพวกเราที่พวกเราจะต้องนำมาแฉกันวันนี้ไหม พี่ลืมนอกจากลืมเนื้อแล้วลืมอะไรอีกไหมฮะ
อ๋ออย่างเช่นวันนี้เขานัดกัน 10:30 ไม่รู้ไปเอามาจากไหนว่าเขานัดกันเที่ยงครึ่ง
พี่ไม่จดเหรอ
ไม่จดคิดว่าตัวเองจำแม่น
ใครในนี้ที่ได้รับฉายาว่านางงูพิษ
แม่งู
ถ่ายสิ
แม่ด้วยนะ
แม่งู
เดี๋ยวก่อนนะ ขอโทษนะคะพี่
สนับสนุนโดยเครื่องสำอาง BSC เปลี่ยนคุณให้สวย
ชูชาบูบุฟเฟ่ชาบูเกรดพรีเมียม อร่อยไม่จำกัดจำนวนคำ
มีนิสัยไม่ดีในกลุ่มพวกเราที่พวกเราจะต้องนำมาแฉกันวันนี้ไหม อยู่ในกลุ่มแล้วเราก็ส่ายหัวเลยอ๋อ
อัน นี้แบบว่าเป็นพวกแบบไม่รู้แต่บอกว่าตามหนูมา เชื่อเรื่องอะไรอ่ะให้เขาเล่าเอง
เชื่อมันทีไรบรรลัยทุกรอบ ตั้งแต่เริ่มแรกๆเลยไปถ่าย MV กันนะ ที่สิงคโปร์เราก็ไปเข้าที่พักกันเนี้ยมันก็แบบแล้วเราก็แบบปวดฉี่กันมากปวดฉี่นางก็บอกห้องน้ำอยู่ไหนหนูรู้
อืม
ไปนี่ก็เดินตาม
ทั้งที่โรงแรมนั้นเพิ่งไปครั้งแรก
เลี้ยวไปถึงเปิดปั๊บเปิดประตูเข้าไปเป็น
ออฟฟิศใครไม่รู้
ดีนะไม่แบบเข้าไปแล้วถอดเลยไง
ใครในนี้ที่ได้รับฉายาว่านางงูพิษ
แม่งู
ถ่ายสิ
แม่ด้วยนะ
แม่งู
เดี๋ยวก่อนนะ ขอโทษนะคะพี่หนูว่าพี่
เห็นไหม เห็นไหม ฉันโดดจะเป็นนางฟ้า
เหรอ
เพราะอะไรทำไมถึงเป็นพี่
พี่เป็นคนที่ดูสนุกสนานดูแบบกล้าพูดกล้าทำอ่ะพี่ปุ้มเรียบร้อยเขินๆแล้วพี่เป็นเด็กสุดแล้วแล้วพี่จะสนไง
แกพูดใหม่ดิเพื่อว่าพี่ปุ้มเรียบร้อย
พี่ปุ้มไม่เรียบร้อยเหรอ
เนี่ ยนางงูพิษ
เฮ้ย
เนี่ย
จริงเหรอ
จริงค่ะ
ทำไมถึงเป็นแม่งูพี่
แม่งู
นานๆค่อยฉกทีแต่ฉกทีจึงเอาให้มันตายเลย
ฉกทีไปสถานสวภา
เดี๋ยวก่อนนะคน
ขึ้นเมนไปเลย
ที่คิดว่าพี่ปุ้มเรียบร้อยอ่ะ
แล้วหนูคิดเสมอมาแล้วนะพี่
นั่นมันปี 2525
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นทำไมนั่นคือพี่
พี่ก็เป็นของพี่อย่างนี้อยู่แล้วพี่เป็นงูมานานแล้ว แต่พี่แบบไม่ได้ฉกบ่อยๆเท่านั้นเอง
สมชายเข็มกลัดคุณรู้จักดี
เต๋า
อีเต๋าเนี่ยคุณรู้จักดีจะเล่าความงูพิษของนาง
งูพิษ
คือสมชายเข็มกลัดเนี่ยปีใหม่ นางก็คงดื่มพอสมควร
น้ำเก๊กฮวย
นางก็เดินเมาเก๊กฮวยไปแล้วนางก็ไป
ทักทายโดยการแปะ
ได้เลย
คือวันนั้นน่ะมันเป็นวันปีใหม่มันกำลังจะเคาน์ดาวน์แล้วพี่เป็นคิวเคาน์ดาวน์พอดี
ค่ะ
พี่กำลังจะขึ้นเวที
อยู่
สวนกันไก่เตาอยู่ดีๆมันก็พี่แอมสวัสดีครับแปะ
ไม่มี intro
แล้วพี่ก็คิดว่า
เข้าท่อนฮุก
กูจะโกรธมันทันไหมกูจะขึ้นเวทีแล้ว
คนนี้ทำไมไม่จับพี่บ้าง
เรานึกว่าจะด่า
นี่คือความงูพิษเต่าก็บอกผมไม่กล้าจับยังไม่จบนางตอบว่าไง
เต่าอึ้งก่อน
เต่าอึ้งก่อน ทำไมไม่จับของพี่บ้างผมบอกผมไม่กล้านางตอบว่า
พี่เสียใจ
หน้านิ่งๆอ่ะหน้านิ่งๆแล้วพี่ล่ะ
ในความเป็นนักร้องเนี่ยหนูว่ามีสิ่งหนึ่งที่พวกเราคล้ายๆกันแต่ใช้คำว่าพวกเราได้หรือเปล่า
ได้
คำว่าขี้ลืม โดยเฉพาะอย่างยิ่งลืมเนื้อ
บ่อยมากค่ะ
ใครเป็นในนี้ใครเป็น
มัน
เช่น
ก็ร้องเพลงคู่กับศิลปินสมัยอยู่ RS ร้องคู่ต้อมเรนโบว์ร้องเพลงไปมันเนื้อมันต้องเป็นสมมุตินะสวัสดียามเช้าอีนี่ก็ไปหิวข้าวยามบ่ายอะไรอย่างเงี้ย คือลืมเนื้อแต่สัญชาตญาณความรับผิดชอบต้องร้องอะไรออกไป
เขาเรียกว่าสัญชาตญาณความรับผิดชอบหรือสิ่งที่พี่เป็นอยู่ ไม่ได้ตั้งแต่คำว่าลืมแล้ว
เรามีเพลงเพลงหนึ่งอย่าโกรธกันเลยมันจะต้องมีเนื้ออื่นๆแต่อีนี่
ไม่ออก
1 2 3แบงค์
ก็
ความรับผิดชอบต่อหน้าที่ก็ปล่อยให้ดนตรีว่างไม่ได้
อย่าโกรธกันเลยไปเรื่อย
อย่าโกรธกันเลย
มีที่เด็ดกว่านั้นอีกสมมติดอกไม้ของน้ำใจใช่ไหมเราต้องร้องแบ่งท่อนกันใช่ป่ะ
เพลงเนี้ยเป็นเพลงเดียวที่ไอเนี้ยมันร้องคนแรก แล้วพอถึงท่อนที่มันต้องร้องคนแรกมันก็
มันหันมานี่
หันมานี่
มันหันมาเจ๊
พี่ตู่ไหมพี่ตู่
ทำไมเจ๊ไม่ร้อง
เจ๊ไม่ร้อง ร้อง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 ไปเสร็จปุ๊บพอท่อนต่อไปเอ๊ะทำไมกูร้องอีกอะ
คิดว่ามันจะต่อ
คิดว่าจบแล้วพอท่อนสองหันมาอีกรอบนึง
พี่ลืมนอกจากลืมเนื้อแล้วลืมอะไรอีกไหม
อ๋ออย่างเช่นวันนี้เขานัดกัน 10:30 นไม่รู้ไปเอามาจากไหนว่าเขานัดกันเที่ยงครึ่ง
พี่ไม่จดเหรอ
ไม่จดคิดว่าตัวเองจำแม่น
ไปงานศพผิดวันก็คือ
โอ้นี่แย่มากพี่ ยังไงไปยังไงไปยังไง
ก็สมมุติเขาบอกว่าวันเสาร์ที่14แต่ไปวันศุกร์ที่13
เอาความมั่นใจมาจากไหน
มั่นใจมากแต่งตัวไปพร้อมมั่นใจ
ไปถึงแล้วไง
ทำไมคนในศาลาไม่คุ้นวะ
นี่ยังดีนะยังดีได้ดูว่าข้างหน้าใครเสียวะ
แล้วก็ดูวันเปิดโทรศัพท์ มันพรุ่งนี้ กลับบ้าน
พวกพี่ทำมาทั้งหมดกี่อัลบั้มแล้วคะ
10 อัลบั้มประมาณ
10 อัลบั้ม
ประมาณปีละ1อัลบั้ม
ในยุคนั้นน่ะมันไม่ได้เป็นศิลปินหนูว่าไม่ได้สบายเหมือนยุคปัจจุบันนี้ที่มีทุกคนทำทุกอย่างให้
ใช่
พวกพี่ต้องช่วยกันคิดช่วยกันแต่งเพลงช่วยกันอะไรเนาะ
เสื้อผ้าหน้าผมทุกอย่าง
ทำเสื้อผ้าเอง
เสื้อผ้าเองคิดคอนเซปต์เสื้อผ้ากันเอง
เราก็จะดูหนังสือญี่ปุ่นหรือว่าวิดีโอญี่ปุ่นเป็นส่วนใหญ่
เอางี้เสื้อผ้าท่าเต้น ทรงผมก็เนี่ยเจ
คิดเองหมดเลย
ช่วยกันดีไซน์
แต่ว่าใครไงความสนุกของพวกพี่มีช่วงไหนไหมใน10อัลบั้มมาแล้วรู้สึกว่าอยากจะเลิกกลางทางเคยเจอปัญหาอะไรไหมที่แบบ เฮ้ย ไม่อยากทำแล้ว
สนับสนุนโดยไตรลาจีน่า บูตี้ฟิกยังยืดปั้นก้นลดต้นขาบูตี้ฟิกยิ่งเล่นยิ่ง firm
ความสนุกของพวกพี่มีช่วงไหนไหมใน10อัลบั้มมาแล้วรู้สึกว่าอยากจะเลิกกลางทางเคยเจอปัญหาอะไรไหมที่แบบ เฮ้ย ไม่อยากทำแล้ว
เราน่าจะคิดกันเริ่มพูดกันเนี่ยประมาณสักอัลบั้มที่7ที่8อะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็เบื่อ
เริ่มแล้วเพราะว่าเราโตเกินวัยกว่าที่ภาพที่เรา นำเสนอ
ในเมื่อแฟนเพลงชอบสาวๆเพราะความน่ารักสดใสเสื้อ
ลูกกวาด
เพราะฉะนั้นวันหนึ่งพอเราเปลี่ยนมาเป็นใส่สีดำแต่งตัวแต่งหน้า คน
ดนตรีเริ่มหนักเริ่มอะไรอย่างเงี้ย
คนดูก็จะเริ่มแบบไม่ใช่
ความสดใสมันหายไปเขาอยากได้อนุนี้
คือภาพคนดูเขาชินกับสาวๆแบบนึงแต่ตอนนั้นน่ะพอเราเข้ามหาลัยแล้วเราโตแล้วเนี่ย เราไม่สามารถโตตามความเป็นจริงได้ไง
ใช่
มันก็เลยเป็นเอกฉันท์ของเราสามคนที่แบบคุยกันบ่อยมากเรื่องแบบ
อิ่มตัวไปเอง
เราไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย
แต่ 10 ปีทำงานตั้งแต่เด็กนะคะ
แต่ว่าไม่ได้มาจากการทะเลาะหรือว่าอะไรไม่ได้มีปัญหาข้างในแค่เรารู้สึกว่าเอ้ยเราโตเกินแล้ว
ตอนนี้ล่าสุดพวกพี่จะมารวมกันอีกแล้ว
ตอนนี้ด้วยสถานการณ์เราก็ต้องทดลองอะไรใหม่ๆ
รวมกันแบบใหม่
รวมกันแบบใหม่เราก็ต้องทดลองคอนเสิร์ตออนไลน์เป็น live streaming คราวนี้ทาง World Artist Thailand นะคะก็ มีไอเดียที่แบบว่าอยากจะพาทุกคนหวนกลับไปนึกถึงสมัยในบรรยากาศไนท์คลับ
เป็นคอนเสิร์ตชื่อ The Night Club รวมนะคะศิลปินหลายๆกลุ่มมี The Palace มี พี่ตู่นันทิดามีคุณนพพรชำนิและสาวสาวๆโดยชื่อตอนของเราวันที่ 28 พฤศจิกายนเราใช้ชื่อว่าสาวสาว Three Gator
Together
Three Gator
ก๊อกก๊อกก๊อก เปิดประตู เปิดออกดูว่าใครมา
อย่าลืมนะคะวันที่ 2 ตุลาคมเปิดจองบัตรแล้วนะคะดูพร้อมกันทั่วโลกนะคะในวันไหนบ้างนี่คะอาทิตย์ที่
ทั่ว โลก
7 พฤศจิกายนนะคะ The Palace นะคะอาทิตย์ที่ 14 พฤศจิกายนนพพรชำนิค่ะ 21 พฤศจิกายนนันทิดา 28 พฤศจิกายนสาวสาวสาว 4 อาทิตย์ 4 ศิลปินหลักเลยค่ะ
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์เข้าไปจองเลยค่ะ
ใช่แล้ว
วันนี้ขอบคุณพี่ๆมากเลยขอบคุณ
โอ้ย
ยินดี
มากค่
ตาย
ค่
ขอบคุณยินดีอ
ะ
ะ
ย่างยิ่ง
ไม่อยากไปเลยอ่ะ
เจอกับตัวแม่ยุค 80 แล้วนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะไปเจอกับตัวพ่อยุค 80 เหมือนกันค่ะ ขอต้อนรับศิลปินรูปหล่อในยุค 80 นะคะ คุณนีโน่เมธานีบุรณศิริค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเจนนิเฟอร์คิมสวัสดีแฟนๆรายการคิมด้วยครับ
เธอตะกี้ Girl Group 80 ของเธอเนี่ย ตอนทำอัลบั้มเนี่ยเธออายุเท่าไหร่
ตอนทำอัลบั้มก็ช้าแล้วนะ24แล้วตอนนั้นแล้วก็ทำงานอยู่ได้ประมาณ2 ปีกว่าก็ไปสเปนอยู่ที่นู่นประมาณปีแล้วก็กลับมาแล้วก็ทำอัลบั้ม2ก็นีโน่ comeback ก็อายุประมาณ27
อยู่ในวงการนี้มากี่ปีแล้ว
30 กว่าปี
เฮ้ยนีโน่
ปีนี้ 55ไม่พอๆกันแหละพอๆกันแหละ
หน้าเธอเด็กกว่าฉันอีก ยิ่งพูดแล้วเหมือนคนกระโดดถีบยอดอก
พอๆกันแหละ
ไม่พอ
หน้าพอ
หน้าเธอเด็กกว่าฉันหลายปีเลยทำไม
โอ้โห คิมจำได้ไหมเมื่อสักประมาณสัก 6-7 ปีที่แล้วคิมเคยทักเราเหมือนกันนะอีโน่ไม่ดูแลตัวเองเลย
โรยรา
โรยลาคือช่วงนั้นมันมีความรู้สึกเหมือนมันเบื่อเบื่อวงการไม่ใช่แบบเบื่อแบบอยากทิ้งนะแต่มีความรู้สึกเหมือนกับว่าต้องไปหาอะไรทำบ้างอยู่ข้างนอกบ้างดีกว่ามันก็ไปทำนู่นทำนี่ทำไปเยอะแยะไปหมดเลยตั้งแต่รีสอร์ทร้านอาหารคืออะไรที่อยากจะทำก็ขนเงินในที่หาได้ไปทำกันตอนนั้นนะแล้วก็สนุกกับการปลูกต้นไม้ทำสวนจนลืมดูแลตัวเองเหมือนกันคิมก็รู้นิสัยเราอยู่แล้วปาร์ตี้ดื่มนะก็ใช้ชีวิตเหมือนผู้ชายเสเพลทั่วไปนอนน้อยแล้วมันพังไหมล่ะพังมันพังทั้งสุขภาพพังทั้งรูปลักษณ์ภายนอก
นอนน้อย ตอนนั้นเธอหน้าดำมากแล้วก็หน้าเหมือนโดนของค่ะคุณ
ริ้วรอยนะคิมเอ้ยเนี่ยหน้าผากใต้ตาตีนการ่องปากร่องคางมันมาหมดไอ้โหนกแก้มเนี่ยมันเป็นปื้นตรงนี้หมดแล้วอะเอาอะไรมาใช้แก้มันก็ไม่หายคือนึกออกไหมจะสั่งสรรครีมแพงขนาดไหนขอถามเพื่อนว่าเพื่อนใช้อะไรไปสรรมากระปุกเกือบหมื่นก็มี
อืม
มันก็ไม่ตอบโจทย์อะคือตอบน้อยมากจนกระทั่งไปเจอน้องเปิ้ลภารดี
อืม
เฮ้ยเปิ้ลตอนคลอดลูกเปิ้ลพังมากแล้วมาอยู่ดูดีขนาดนั้นวะเปิ้ลบอกพี่หนูใช้ครีมตัวหนึ่งบอกใช้ของอะไรมันบอกว่าใช้ไตรลาจีน่าไตรลาจีน่าคืออะไรก็ซื้อได้ที่ไหนเขาบอกพี่โทรไปที่1577เฮ้ย1577มันของโทรทัศน์นี่หว่าเป็นคนไม่เชื่อเรื่องของโทรทัศน์อะเข้มคือมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวก็ไปแต่เปิ้ลไม่น่าโกหกเราเปิ้ลบอกว่าพี่เขาขายมา9 ปีแล้ว
อืม
อ่ะลองก็ได้ว่า1577ก็โทรไปสิ่งที่ได้มาก็คือเซรั่มกระปุกแดงตัวนี้
อืม
คืนแรกที่เปิดใช้นะคิมนะ ตายแล้วผู้ชายแต่เกลียดร้อยทั้งร้อยก็คือครีมที่มันเหนอะหนะ
นู่นน่ะ
ซื้อมาแล้วก็ลองก็ควักเงี้ย เพราะว่าหนึ่งกระปุกมันใช้ได้ทั้งใบหน้า
อืม
ทามันทั้งใบหน้าต้นคอทามันไปเดินมากินน้ำแป๊บเดียวแตะหน้าตัวเองซึมหายไปไหนหมดแล้ววะ
อืม
คือมันเร็วมากนอนหลับไปตื่นเช้ามาสิ่งที่ได้เลยแล้วยอมรับจริงๆก็คือรู้สึกได้สบายๆเลยคือหน้าตาเราผิวพรรณเรารู้สึกชุ่มชื้นขึ้น
อืม
ใช้ไปได้2 อาทิตย์ช่างแต่งหน้าทักป๋าไปทำอะไรมาเราก็เฮ้ยบางตัวใช้มาเป็นปี ไม่เห็นมันดีขึ้นมันต้องมีอะไรมีสเตียรอยด์มีประหลอดแน่นอน <laughs> คิดอย่างนั้นเลยส่งไปให้เขาเช็คเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นในนี้มีอะไรหรือเปล่าเข้าแลบสิเพื่อนก็ไปเช็ค
เธอเข้าแลบเหรอ
ส่งกลับมาไอโน่ใช้ได้เลยไม่มีประหลอดไม่มีสเตียรอยด์แล้วก็ไม่มีสารอะไรที่อย.เขาห้ามเลยตั้งแต่นั้นก็ใช้มาตลอดหมดไปประมาณ2กระปุกกว่าๆนะริ้วรอยนะใต้ตาตีนการ่องปากร่องคาง แลดูดีขึ้นหมดอ่ะนะเดี๋ยวเปิดให้ดู ผมไม่ได้ฉีดอะไรเลยในหน้าไม่มีอะไรที่เป็นการโบท็อกซ์หรืออะไรก็แล้วแต่ไม่มีเลยตัวนี้มันทำให้ผิวภายนอกของเราดูชุ่มชื้นแล้วก็ดูดีขึ้นอย่างแน่นอนและผมแนะนำไม่ใช่ผมคนเดียว
อืม
ผู้ใหญ่นะครับที่ผมรู้จักหลายท่านปัจจุบันเลิกใช้ครีมต่างประเทศหมดแล้ว
อืม
แม่เราใช้ผู้ใหญ่ที่เรารักใช้กันหมดแล้วทุกคน วันนี้ใครเปิดมารายการคิมถือว่าโชคดีเพราะว่าผมมาเองผมก็จะมีของฟรีมาแจกด้วยมาดูกันนะครับวันนี้เงินเดือนไม่ออกไม่เป็นไรเตรียมนะครับโทรมาที่1577นะครับหรือ LINE @ไตรลาจีน่าผมจะให้แค่200สาย1577นะครับซื้อ1กระปุกแถมอีก1กระปุกไม่พอผมแถมขนาดพกพาให้อีก1หน้ากากผ้า1โลชั่นน้ำหอม1และที่สำคัญที่สุดตัวใหม่นะครับฟรีกันแดดไปอีก1หลอดใหญ่ขึ้นแล้วหลังที่ทุกคนเรียกร้องมากว่าหลอดมันเล็กไปนิดนึงจริงๆกันแดดดีมากหลอดเล็กไป <laughs> นี่หลอดมันเล่งเลยตอนนี้นะครับใช้คุ้มค่ามาก6ชิ้นเนี่ยจริงๆคุณต้องจ่าย 9,300 บาทวันนี้คุณจ่ายเพียง 2,990 บาทเท่านั้นเซรั่มอย่างเดียวเนี่ยใช้ได้3เดือนตกวันละ30กว่าบาทเคาะมาให้เรียบร้อยเช้า10กว่าบาทก่อนนอนอีก10กว่าบาทถ้าไม่ดีจริงนะผมไม่มานั่งพูดหรอกผมไม่เอาไออาชีพการงานผมมาเสี่ยงกับการพูดจาอะไรแบบนี้ถ้าไม่ใช่จริงผมไม่ออกมาพูดโปรแบบนี้ปีหนึ่งมีไม่กี่ครั้งนะครับโชคดีมาเจอคิมคิมก็เป็นพรีเซนเตอร์กับเราเหมือนกันวันนี้ไม่มีตังค์ไม่เป็นไรมีเงินเมื่อไหร่ค่อยจ่ายโทรมาที่1577เฉพาะแค่รายการนี้นะ200สายจะหมดแล้วผมเชื่อมั่นเอาเป็นว่าฟรีกันแดดอย่างนี้นะวันนี้มาแล้วผมเพิ่มให้อีก100สายไปเลย
ค่ะ อืม
อ่ะ 300สายหมดแล้วหมดกันโทรมาที่1577หรือ LINE @ไทรจีน่านะครับ1แถม1แถมพกพา1แถมหน้ากากผ้าโลชั่นน้ำหอมและก็ฟรีกันแดดรุ่นใหม่อีก1หลอดใหญ่6ชิ้นจาก 9,300 บาทเหลือ 2,990 บาทเท่านั้นใช้ได้3เดือนตกวันละ30กว่าบาท ไม่ต้องเชื่อผมคนเดียวพี่หมูดีหลกคุณบุ๋มปนัดดาคุณปานธนพรคุณปุ้ยพี่มนต์วันคุณกิ๊กมยุรินทร์หรือแม้กระทั่งคิม
โอ้เขาดีจริง
แล้วก็ต้องคอยติดตามนะเดี๋ยวมีพรีเซนเตอร์หนุ่มอีกคนหนึ่งเดี๋ยวจะมาแล้วก็มายืนยันว่าไทลาจีน่านั้นดีขนาดไหนเป็นใครต้องคอยติดตามผมไม่มานั่งพูดให้เสียชื่อและทุกคนผมก็เชื่อมั่นว่าไม่เอาชื่อเสียงตัวเองมาขาย
ค่ะ ใช่เราต้องใช้จริงเนาะ
นะทุกคนใช้จริงจองไว้เลยนะครับผมบอกแล้วเงินไม่มีไม่เป็นไรโทรมาจองสิทธิ์ที่1577พร้อมเมื่อไหร่ค่อยจ่ายส่งฟรีทั่วประเทศ รูดบัตรได้ด้วยนะครับของถึงมือค่อยจ่าย1แถม1แถมพกพา1นะครับแถมหน้ากากผ้าแถมโลชั่นน้ำหอมและยังแถมฟรีกันแดด6ชิ้นในราคาเพียง 2,990 บาทคุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มนะครับโทรมาที่1577ทราชินะโปรนีโน่ครับ
วันนี้ขอบคุณคุณนีโน่มากเลยนะคะที่มาให้โปรดีๆกับพวกเรานะคะ
ครับผม ครับผม
1577 Line @ไตรลาจีน่าค่ะ สัปดาห์หน้านะคะแม่จะพาไปเมาส์กับใครนะคะติดตามได้เวลาบ่าย 3:30 นนะคะทุกวันอาทิตย์ทางช่องอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 หรือชมย้อนหลังได้ที่ My Channel Official ค่ะ
มีนิวชัยพล แมทธิวดีน กิจคอนเฟิร์ม ดีเจนุ้ย นุ้ยนอนกับกิจคอนเฟิร์ม
เราหวังว่าเราจะนอนกับใคร
มันก็จะมีตัวดีๆอยู่
ใครคนไหนที่เราคิดว่าคุณสมบัติของเขาจะเข้าจากหน้าบ้านเราได้ไปถึงห้องนอนเลย
หมอแล้วนุ้ยจะตายเมื่อไหร่ แล้วหมอก็ตอบด้วยเขาก็มองไปไกลๆ
ตอบว่า
แล้วเขาบอกว่า60